องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ร่วมกับอำเภอร่องกวาง ได้กำหนดจัดงานสืบสานประเพณีถ้ำผานางคอย ประจำปี 2567 ขึ้น ระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 เมษายน 2567 ณ ถ้ำผานางคอย ตำบลร่องกวาง อำเภอร่องกวาง จังหวัดแพร่ โดยภายในงานจะจัดให้มีกิจกรรมต่างๆ ประกอบไปด้วยวันที่ 11 เมษายน 2567 มีพิธีเปิดงานโดยผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ การประกวดธิดาถ้ำผานางคอย การประกวดขบวนแห่อัตลักษณ์ชุมชน การประกวดซุ้มของดีบ้านเฮา วันที่ 12 เมษายน 2567 ชมการประกวดร้องเพลงชาวท้องถิ่น วันที่ 13 เมษายน 2567 ชมการประกวดร้องเพลงชาวท้องที่ โดยผู้เข้าร่วมการประกวดจะมาจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอร่องกวาง และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภอร่องกวางทั้ง 10 แห่ง ประกอบไปด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ยางตาล องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ยางฮ้อ เทศบาลตำบลบ้านเวียง องค์การบริหารส่วนตำบลไผ่โทน องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยโรง องค์การบริหารส่วนตำบลร่องกวาง เทศบาลตำบลร่องกวาง องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ทราย องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ยางร่อง และองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำเลา นอกเหนือจากนี้ ตางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอร่องกวาง และคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจอำเภอร่องกวาง หรือ กกตร. สภ.ร่องกวาง ได้ร่วมกันจัดงาน ตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 12 เมษายน 2567 โดยมีการออกร้านจำหน่ายสินค้า การแสดงวงดนตรี มีรำวงและสวนสนุกต่างๆ พร้อมกันนี้กิ่งกาชาดอำเภอร่องกวางก็จัดหื้อมีกิจกรรมมัจฉากาชาด ลุ้นฮับของรางวัลตี้หลากหลาย ไปร่วมสนุกกั๋นหื้อได้นะเจ้า ก๋านจัดงานครั้งนี้เป๋นก๋านร่วมมือ ร่วมแรงร่วมใจ๋จากหลายภาคส่วน ทั้งในจังหวัดแป้และในพื้นที่อำเภอร่องกวาง ตี้มีพันธกิจนึ่งในก๋านต้องก๋านจะพัฒนาท้องถิ่นและชุมชน หื้อมีความฮักความสามัคคีของคนในชุมชน รวมถึงเพื่อเป๋นก๋านส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น หื้อมีก๋านสืบทอดและคงอยู่สืบไป